รายได้ส่วนหนึ่งก็ไปทำบุญทั้งหมดเลยนะสี่พันแล้ว
นำไปทำบุญใช่แล้วช่วยเหลือเด็กด้อยโอกาสนะคะ ที่มีปัญหาสุขภาพ
เท่าไหร่คะ ห้าพั
5,000 บาทแล้ว
นห้าพัน
เราขึ้นทีละพันเลยแล้วกันเนาะ
เดี๋ยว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 คนที่ประมูลได้อ่ะเขาจะได้ขึ้นมาแล้วก็เขาจะได้แบบว่ามาเจอมาโอบมากอดไหมอ่ะ
เขาจะได้มาแบบ รับเอาแจกทำอะไรทำเลย
อยากทำอะไรทำได้เลยนะมะเออโอเค
ทำได้ไหม น้องๆเขาแบบหันหน้าเฮ้ยเฮ้ยปรึกษากันก่อน
อยากให้ทำอะไรนะมาทำเลย อืมอ่ะเกินห้าพันมีไหมเท่าไหร่
เราต้องทำค่ะเพื่อทำบุญเท่าไหร่คะ
ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย
ห้าสิบห้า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 นะ
ตองห้าตอง
ห้าห้าห้า
5,555
ห้าขำเลยอะ
ห้า
มีใครจะให้มากกว่านี้ไหมคะ
อ่า
เท่าไหร่คะ
หกพัน
หก
6,000
ค่ะ
พัน
แล้ว เอาด้านหน้าสู้ไหมด้านหน้า
หกพันขอแถมโอบกอด
เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
7,000แน
แปด่แปดแปด
แปดแล้วแปดพันแล้วค่ะ
แปดแล้วแปดแล้ว
มีใครเฮ้ยเอาเอาให้หมื่นเลยเอาให้หมื่นเอาให้หมื่นเอาให้หมื่นเร็วเร็วเร็วแปดพันแล้วค่ะ
เอาให้ถึงหมื่นเอาให้ถึงหมื่นเอาให้ถึงหมื่น เท่าไหร่คะ เก้าพันแล
โอ
เก้าพันแล้ว
้ว
้ โอ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่
หนึ่งห
้
นเย้
มื่น
ถ้าใครจะตบสองหมื่นมาพี่ก็ไม่ว่านะ ตอนเนี้ย
ทีเดียวโดดไปสองหมื่นเลยก็ดี
เออ หนึ่งหมื่นแล้วนะเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่คะ
หนึ่งหมื่นหนึ่ง
หนึ่งหมื่นหนึ่งเอาน้องๆช่วยเชียร์ได้นะคะ
ก็
อ่ะต่อต่อต่อระหว่าง
เอ่อ
อ่า
นี้เราเบรก
ผม
อ่า
นิดนึงอ่ะ
ผมรอรอลุ้นครับตื่นเต้นมือเปียกหมดแล้วครับเนี่ย แล้วก็ก็ขอให้ใครที่ได้ไปก็ถือว่าร่วมทำบุญแล้วกันนะครับ
เนาะ
ผมเองผมก็ทำบุญกับกับทางทางนี้ด้วยเหมือนกันนะครับโอ๊ยลิ้นติดครับตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้นลุ้นลุ้นว่า
เหงื่อแตกหมดแล้วผมลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้น
จะได้ยอดไปถึงเท่าไหร่
ใช่ใช่ แล้วแล้วก็เอ่อก็ร่วมกันทำบุญครับเป็นกำลังใจ
เนาะ
ให้
ร่วมกันทำบุญนะคะ อ้าว มีใครอยากจะให้
หนึ่งหมื่นหนึ่งแล้ว
มากกว่า 11,000 บาทไหมคะ
มีไหมคะ เท่าไหร่คะ
เท่าไหร่เอ่ยหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดโอ้มีเลขถึงด้วยนะ
หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด เอ้ยแต่เดี๋ยวนะหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดถูกไหมอ่ะ
อ๋อ
พี่พี่พี่ตกเลข
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
ถูกนะ
นึกว่าให้เบอร์โทรศัพท์
หนึ่งแล้วทำไมเบอร์
อ่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด
แล้วฉันงงว่าทำไมต้องหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดมันมีเป็นตัวเลขในความหมาย
ปีเกิดผม
อ๋อเป็นปีเกิ
โอ้เป็นปีโกอันน่าเอ็นดู
ด
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดบาท
อ่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดอ่ะมีใครให้มากกว่าหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดไหมคะ
อ่ามีที่มา มีใครให้มากกว่านั้นไหมคะ ด้านนี้ อย่ายอม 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 อย่ายอม
หมื่นสองค่ะ
หมื่นสองแล้
เฮ้ยเออ
หมื่นสองค่ะ
ว มีใครจะให้มากกว่า 12,000 บาทไหมคะ
มีไหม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 
นี่นะได้ได้ทั้งตุ๊กตาได้ทั้งเสื้อเลย ตัวสุดท้ายแล้วนี่ก็เจิมแล้ว แล้วได้ร่วมทำบุญด้วย
เดี๋ยวขึ้นมานะเต็มที่เลยขึ้นมาอยากทำอะไรทำเลยนะ
อ่า อยากทำอะไร
โอบกอดหอมเต็ม่ที่เลยนะ
ใช ถูกค่ะ
หมื่นสองแล้วนะ
น้องๆพลีกายถวายชีพทำบุญนะคะลูกๆ มีเท่าไหร่คะ เท่าไหร่นะคะ
หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันบาทแล้
หมื่นสาม
หนึ่งหมื่นสามพันแล้วค่ะ
ว
สุดยอด
เอามีใครให้มากกว่าหนึ่งหมื่นสามพันไหม
ฝั่งนี้สู้ไหมหนึ่งหมื่นสี่พันบาทสู้ไหมคะ
เอาไปกดเงินแล้วไปกดเงินแล้ว
หนึ่งหมื่นสี่พันค่ะ
เย
เย้หนึ่งห้มื่นสี่แล้วค่ะ เอาหมื่นห้าหมื่นห้าอย่า
ฝั่งนี้
เอาแล้วไป
ยอม
อย่ายอม
แล้วไปแล้ว
เออ
มันมาถึงจุดนี้แล้วต้องไปต่อ 15,000 บาทไหมคะด้านนี้
ต่อต่อต่อ
15,000 บาทไหม
ต่อต่อต่อ
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทนี่หมื่นห้าแล้ว
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นห้าพันแล้ว อย่าอย่าหยุดอย่าหยุดยั้ง
ด้านนี้คะ
อย่าหยุดยั้ง
ไม่ได้นะคะ
อย่าหยุดยัง
เดี๋ยวเขาขอถกกันนิดนึงให้เวลาเขาถกกันนิดนึงอ่าบางทีเขามากันเป็นทีมใช่ไหมคะตอนนี้เราอยู่ที่หนึ่งหมื่นห้าพันแล้ว
อ๋อกำลังเฉลี่ยหาเงินกันอยู่ใช่ไหมโอเคโอเค หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วนะคะ
อ๋อเขาให้นับแล้วใช่ไหมคะ โอเค
โอเค
เอานับก็นับค่ะ เพราะว่ามันจะได้ยิ่งมันขับเคี่ยวกันเข้าไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่หนึ่ง
ใช่แล้ว หนึ่ ง
นับนับอันนี้
เร็ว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 หนึ่ง
อันนี้นี่นับกี่ครั้งฮะ
นับสามครั้ง
นับสามครั้งโอเค
นะโอเคมาอุ๊ยขอบคุณมากที่ช่วยแบบยืดเวลาให้พี่หนิงนะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทครั้งที่เท่าไหร่คะหนึ่งหมื่นเจ็ดสองหมื่นบา
ว้า
ท
ว
สองหมื่นบาทแล้วนะคะสองหมื่นบาท
ลดมาก
ตรงนี้นะคะสองหมื่นบาทครั้งที่
อ่า หนึ่ง
หนึ่ ง
นับกี่ครั้งนะฮะ
เออพี่ก็ลืมซะด้วย กี่ครั้ง
อุ้ยเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไร
สองหมื่นหนึ่ง
สองหมื่นหนึ่งไม่แพ้
สองหมื่น
เฮ้ย
อ่า ด้านนี้
นับกี่ครั้งนะฮะ
ยังไม่ได้นับ
อ๋อ
ยังไม่
เลย
ยังยังขอโทษ
ได้เริ่มเลยครับ
ยังไม่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะยังไม่ได้นับเลย
ขอโทษ
เดี๋ยวก่อน
ขอโทษครับขอโทษครับ
สองหมื่นหนึ่งแล้วนะคะ
ข้างนี้สู้ไหมคะสองหมื่นสอง
เอาสวยๆสวยๆ
สอง
เฮ้ย
สองหมื่นสองค่ะสองหมื่นส่
หมื่นสองนี
องแล้วนะคะ
ด้านนี้อ่ะเราจะเด้งไปเด้งมา
อ่ะ เดี๋ยวเอาใหม่นะ
สองหมื่นสามอีกแค่พันเดียว
เดี๋ยวพี่นับก่อนนะ
ได้ได้
สองหมื่นสองครั้งที่หนึ่ง
สองหมื่นสามไหมคะสองหมื่นสามไหมคะสองหมื่นสามไหมคะสะกดจิตสะกดจิต
อันนับกี่ครั้ง
เท่าไหร่แล้วเนี่ยสองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสอง
สองหมื่นสองครั้ง
ครั้งที่
แต่กำลัง
ที่หนึ่
หนึ่ง
หนึ่งแล้วนะสองหมื่น
ง สองหมื่น
สองหมื่นสอง
สามไหม
สอง
สองหมื่นสามไหมสองหมื่นสามไหม
ครั้งที่
ครั้งที่
เหลือเวลาอีกหนึ่งวินาทีให้
ครั้งที่
ครั้งที่
คิด เอาไหมเอาไหมสองหมื่นสาม
ครั้งที่
ครั้งที่
แป๊บนึงครับ
เอาไหมคะสองหมื่นสามอีกหนึ่งวินาทีสุดท้ายให้ตัดสินใจ
ครั้งที่
เดี๋ยว
สองอ่ะ ยังเหลืออีก ยังเหลืออีก
เลย
ยังเหลืออีกวิเดียวยังถกกัน
เลย
สอง
ไม่จบ เหลืออีกวิเดียวนะ
สอง
วิเดียวนะ
หมื่น สองครั้งที่
เอ้ย มาแล้ว
เท่าไหร่คะ
สองหมื่นสามนี
น้องก็ทำพี่หัวใจวายนะเนี่ยน้องช่วยตัดสินใจเร็วๆหน่อยสองหมื่นสามแล้ว
่ พี่หนิงเนี่ย พี่หนิงเนี่ยแอปติดอ่างแล้วติดอ่างอีกบอกว่า
เออ สองหมื่นสามแล้ว โอเค
ข้างนี้คะ
อย่ายอมแพ้
สองหมื่นสี่ไหมคะ
เราอย่ายอมแพ้
ไหลยกแล้ว
อย่ายอมอย่ายอม
ไหลยกแล้ว
อีกแค่พันเดียวนะคะน้อง
ไม่ได้ เออ สองหมื่นสาม
เราจะยอมได้อย่างไร
ครั้งที่หนึ่ง
อาจจะสองหมื่นสามหนึ่งร้อยก็ได้
เออ เออ ใช่ไอเดียดี ไอเดียดี
โอ้
เออ เป็นไอเดียที่ดี
เพิ่มอีกร้อยเดียว
คุณ
เป็นไอเดีย
เอง
คุณเก่งเนาะงานแบบนี้คุณ
ที่ดี
คุณฝีมือมาก
เริ่มเปลี่ยนเปลี่ยน
เออ
เลยอะ
ประโยคเปลี่ยนประโยค
เริ่มเก่งนะ
คุณฝีมือมากเลย
ละ ตอนแรกนึกว่าจะมาประโยคเดิมนะ อ่ะสองหมื่นสามครั้ง เอาใหม่นะตะกี้ถือว่าไม่ได้ยินสองหมื่นสามครั้งที่หนึ่ง
เอาไหมเอาไหม
อ่า มันซ้ำอะเดี๋ยวเขาไม่หา
อ๋อซ้ำซ้ำซ้ำโอเคสองหมื่นสามครั้งที่
สอง
สอง สองหมื่น
สองหมื่นสี่
สอง
สองหมื่นสี่
อื
เย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ พี่ว่าเอาสองคนเข้ามาเจอกันข้างหน้าเลยดีไหมมาตกลงกันเลยว่ายังไงดี
เออ มาตกลงว่าไงดีใช่ไหม
เออเอาแล้วนะสองหมื่นสี่ละ
ให้เขาให้ลุ้นไงให้ลุ้น ด้านนี้ค่ะ
ตื่นเต้นอ่ะ เอาไง
สองหมื่นสองหมื่นสี่พันห้าร้อยก็ได้อะ
อืม
ถ้าไม่ไหวก็สองหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยก็ได้อย่างที่ว่าแต่ขึ้นมาสองหมื่นห้าเลยเลขสวยๆ
อืม อืมอืมอืม
ดูดี
อืม อืม
เนาะสองชิ้นสองหมื่นห้าเลยดีไหมคะเขายังปรึกษากันอยู่นะคะเรียรายเรียรายอยู่เรามีเวลา
อืม โอเค งั้น เรานับ นับหน่อยมะ
สามวินาทีในการให้ตัดสินใจสองหมื่นห้าไหมคะ
โอเค
อันนี้เหมือนคุยธุรกิจเลยนะ
สองหมื่นห้าไหม
ฉันก็ต้องถกกันนิดนึง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปแบ่งกันใส่
ใจเย็นๆนะฮะอันนี้อันนี้คือการนี่คือการทำบุญนะครับผมอย่าอย่าเพิ่งซีเรียสขนาดนั้น
ใช่ใช่ใช่เราทุกคนได้มีสิทธิ์ทำบุญหมด
อ่า
ถูก
สองหมื่นสี่ครั้งที่หนึ่ง
อย่าอย่าซีเรียส
หนึ่ง
เราต้องทำบุญแบบสบายใจ
สองหมื่นสี่ครั้งที่
สองหมื่นห้า สอ
สอ
ง
ง
เหลืออีกหนึ่งวินาที
ครับ
เอา
สอง
ไหม
หมื่นสี่ครั้ง
ครั้งที่
ที่ เอามาเลยเพิ่ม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 มาเพิ่มมา
เยอะ
สองหมื่นสี่ครั้งที่สามค่ะผู้ชนะของเราค่ะ เชิญขึ้นบนเวทีเลยค่ะมา
เออ
เต็มที่เลย
พัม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 
เชิญเล
มามามา
พัม
ย
อ้าว
อุ้ยลุ้นกันเหลือเกิน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ยังไงนะคะ
โอ้โห น่ารักมาก
สมทบจากบ้านนี้เหรอ
สมทบจากบ้านนี้ไปบ้านโน้น
บ้านนี้ ขอเพิ่มตังค์เป็น
หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
29,997
บาท
เอ
ขอเสียงปรบมือหน่
โอ้โหขอเสียงปรบมือ
๊
อย
ดัง ๆ ด้วยนะคะ
เก้าเก้าเจ็ดถูกไหม
โอ้ชื่นใจ
ถูกไหมน่ารักจังเลยอ่ะ
อ่ะ น่ารักมากเลย
ขอบคุณนะคะ มาเป็นผู้ชนะประมูลในครั้งนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ รับเสื้อแล้วก็ถ่ายภาพกันด้วยเลยกับสามหนุ่มของ.
อ่าเชิญเลยนะคะ